เรื่องของการดื่มน้ำตอนออกกำลังกายเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่อง basic basic ง่ายๆ แต่รู้ไหมครับว่าถ้าเราจัดการไม่ถูกวิธีเนี่ยมันอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบเน้นๆเลย โดยอิงจากข้อมูลและคำแนะนำอย่างเป็นทางการจาก American College of Sports Medicine ครับ คือเราทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าออกกำลังกายก็ต้องมีเหงื่อออกเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงก็คือ การดื่มน้ำเข้าไปทดแทนแบบผิดๆเนี่ยแหละครับ ที่มันอาจจะสร้างปัญหาร้ายแรงตามมาได้เหมือนกัน เอ้า แล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่แล้วครับ มันคือการหาจุดสมดุลที่พอดีเป๊ะๆเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันเหมือนกับการเดินบนเส้นด้ายเลยครับ คือมันมีความเสี่ยงรออยู่ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะมากไปหรือน้อยไป เวลาเราพูดถึงความผิดพลาดเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการกระหายน้ำนะ แต่มันมีทั้งฝั่งที่ดื่มน้อยเกินไป จนร่างกายขาดน้ำกับอีกฝั่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์ก็คือการดื่มมากเกินไปครับ โอเค มาดูฝั่งแรกกันก่อนเลย ภาวะขาดน้ำเนี่ย แน่นอนว่ามันส่งผลโดยตรงกับสมรรถภาพการออกกำลังกายของเราเลยนะครับทำให้ประสิทธิภาพตกฮวบ แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ มันยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการป่วยจากความร้อนที่อันตรายมากๆด้วยนะ และจุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือตัวเลขนี้เลยมากกว่า 2%ครับ พอร่างกายสูญเสียน้ำหนักตัวไปจากการขาดน้ำเกิน 2%เมื่อไหร่ ประสิทธิภาพจะเริ่มดิ่งลงทันทีเลยครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่หลายๆ คนอาจจะไม่ทันได้สังเกตตัวเองด้วยซ้ำไป ทีนี้พลิกมาดูอีกด้านกันบ้าง การดื่มน้ำมากเกินไป ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันอันตรายมากนะ เพราะมันอาจจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าภาวะโซเดียมในเลือดต่ำหรือ hyponatremia ครับ คือระดับโซเดียมในเลือดของเรามันจะเจือจางลงจนถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลย เอ๊ะ แล้วทีเนี้ยเราจะหาไอ้จุดสมดุลตรงกลางที่ว่านี้ได้ยังไงล่ะ คำตอบที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทุกคนครับ เรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องของใครของมัน คือต้องสร้างแผนเฉพาะตัวขึ้นมาเท่านั้น คำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือ แล้วมันมีตัวเลขกลางๆไหม แบบว่าดื่มเท่านี้สิ พอดีสำหรับทุกคน มีไหม คำตอบจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นี่ชัดเจนมากครับ ไม่มีครับ เพราะว่ากุญแจสำคัญที่สุดมันอยู่ที่การทำความเข้าใจอัตราการเสียเหงื่อของตัวเอง ซึ่งโหแต่ละคนนี่แตกต่างกันแบบสุดๆ ไปเลย แต่เรื่องที่เจ๋งมากก็คือ เราสามารถประเมินอัตราการเสียเหงื่อของตัวเองได้แบบง่าย ๆ เลยนะครับ ไม่ซับซ้อนเลย วิธีการก็คือ 1. ชั่งน้ำหนักตัวก่อนออกกำลังกายเลยครับ แบบไม่ต้องใส่เสื้อผ้านะ 2. ออกกำลังกายเป็น 1 ชั่วโมงเต็มๆ แล้วก็จดไว้ด้วยว่าระหว่างนั้นเราดื่มน้ำไปเท่าไหร่ 3. พอครบชั่วโมงก็กลับมาชั่งน้ำหนักอีกครั้ง สุดท้ายก็เอามาคำนวณง่ายๆครับ คือเอาน้ำหนักก่อน ลบด้วยน้ำหนักหลัง แล้วก็บวกปริมาณน้ำที่เราดื่มเข้าไป แค่นี้แหละครับ เราก็ได้ตัวเลขคร่าวๆ แล้วว่าใน 1 ชั่วโมงเราเสียเหงื่อไปเท่าไหร่ และตารางนี้มันแสดงให้เห็นภาพชัดเลยครับว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญมาก ลองดูตัวอย่างนะครับ นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่ซ้อมกลางแดดร้อนๆ กับนักกีฬาโปโลน้ำที่อยู่ในน้ำตลอดเวลา เห็นไหมครับว่าอัตราการเสียเหงื่อของพวกเขาเนี่ย โอ้โห ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ความต้องการน้ำก็เลยต่างกันสุดขั้วไปด้วย โอเค พอเราพอจะรู้ไอเดียเรื่องอัตราการเสียเหงื่อของตัวเองแล้วเนี่ย คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า จะเอาข้อมูลนี้มาสร้างเป็นแผนที่ใช้งานได้จริงได้ยังไง ซึ่งหลักการมันง่ายมากครับ เขาจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงหลักๆ ด้วยกัน นั่นก็คือ ก่อนออกกำลังกาย ระหว่างออกกำลังกาย และก็หลังออกกำลังกายครับ ซึ่งในแต่ละช่วงเนี่ย เป้าหมายของเราก็จะแตกต่างกันออกไปนะ เริ่มกันที่ช่วงก่อนออกกำลังกายเลย เป้าหมายหลักก็คือเริ่มต้นออกกำลังกายในสภาพที่ร่างกายมีน้ำเพียงพอไม่ได้ขาดน้ำมาตั้งแต่แรก ทีนี้ถ้าจำเป็นต้องดื่มเพิ่มนะครับ เขาแนะนำให้ค่อยๆ จิบช้าๆ ประมาณ 5-7 มิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม แล้วก็ควรจะดื่มล่วงหน้าอย่างน้อย 4 ชั่วโมงเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกทิปหนึ่งก็คือ การกินอะไรที่มีโซเดียมน้อยๆ ไปพร้อมกับน้ำเนี่ย จะช่วยให้ร่างกายเราเก็บน้ำไว้ได้ดีขึ้นด้วย มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดครับ คือ ระหว่างออกกำลังกายตรงนี้แหละครับ ที่แผนเฉพาะตัวของเราจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ ดูตัวอย่างในตารางนี้สิครับ เป็นเคสของนักวิ่งมาราธอน2คน คนแรกน้ำหนัก 50 กิโล ดื่มน้ำตามคำแนะนำทั่วไปที่ 0.8 ลิตรต่อชั่วโมง ผลคืออะไรครับ กลายเป็นดื่มมากเกินไปจนน้ำหนักตัวเพิ่ม แถมยังเสี่ยงภาวะโซเดียมในเลือดต่ำอีกต่างหาก ในขณะที่นักวิ่งอีกคนหนึ่งตัวใหญ่กว่าน้ำหนัก 90 กิโล แต่ดื่มแค่ 0.4 ลิตรต่อชั่วโมง ผลก็คือดื่มน้อยเกินไปจนสูญเสียน้ำหนักตัวไปมากกว่า 3.5%เลยทีเดียว ซึ่งก็เสี่ยงต่อประสิทธิภาพที่ลดลงอย่างมาก เห็นไหมครับว่าคำแนะนำเดียวใช้กับทุกคนได้จริง ๆ พอออกกำลังกายเสร็จแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าจบนะครับ ภารกิจของเรายังไม่จบ เป้าหมายในช่วงหลังออกกำลังกายก็คือการฟื้นฟูร่างกายครับ ต้องชดเชยทั้งของเหลวแล้วก็เกลือแร่ หรืออิเล็กโทรไลต์ที่เราเสียไปให้กลับมาครบถ้วนเหมือนเดิม แล้วต้องดื่มเท่าไหร่ล่ะ คำแนะนำก็คือให้ดื่มของเหลวชดเชยประมาณ 1.5 ลิตรต่อทุกๆ 1 กิโลกรัมของน้ำหนักตัวที่หายไปครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 1.5 ลิตรต่อ 1 กิโลกรัมที่ลดลงเลย และอีกครั้งครับ อย่าลืมเรื่องโซเดียมเด็ดขาดนะ การกินขนมหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีโซเดียมผสมอยู่ด้วยในช่วงฟื้นฟูร่างกายเนี่ย มันจะช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึกกระหายน้ำมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยให้ร่างกายกักเก็บน้ำที่เราดื่มเข้าไปได้ดีขึ้นอีกด้วยครับ สุดท้ายนะครับ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือ ต้องรู้ว่ามันยังมีปัจจัยทางชีวภาพอื่น ๆ อีก ที่ทำให้ความต้องการน้ำของแต่ละคนเนี่ย มีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไปอีก ปัจจัยที่ว่านี้ก็มีหลายอย่างเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น เพศ โดยทั่วไปแล้วผู้หญิงจะมีอัตราการเสียเหงื่อต่ำกว่า แต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อภาวะโซเดียมในเลือดต่ำได้มากกว่า หรืออย่างผู้สูงอายุที่การรับรู้ความกระหายน้ำมันจะลดลงทำให้ดื่มน้ำชดเชยได้ช้ากว่า หรือแม้กระทั่งในเด็กที่จะมีอัตราการเสียเหงื่อต่ำกว่าผู้ใหญ่ ปัจจัยพวกนี้แหละครับ ที่การวางแผนเฉพาะบุคคลยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกสำหรับคนในกลุ่มนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็พาเรากลับมาสู่บทสรุปหัวใจสำคัญจากทาง American College of Sports Medicine เลยครับ ที่เขาบอกไว้ชัดเจนว่า เพราะว่ามันมีความแปรปรวนแตกต่างกันมาก จึงแนะนำให้ใช้โปรแกรมการชดเชยของเหลวที่ปรับให้เข้ากับแต่ละบุคคล พูดง่ายๆ ก็คือไม่มีสูตรวิเศษครับ มีแค่แผนที่ใช่สำหรับเราคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่เราน่าจะได้จากเรื่องนี้ก็คือ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนจากการทำตามคำแนะนำทั่วๆไป มาเป็นการลงมือสร้างกลยุทธ์ที่มันเป็นของเราเองจริง ๆคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วแผนการดื่มน้ำที่ใช่ที่สุดสำหรับตัวเราล่ะ มันหน้าตาเป็นแบบไหน และนี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกในวันนี้นะครับ จากเอกสารทางวิทยาศาสตร์ที่อาจจะดูซับซ้อน เราก็ได้ย่อยมันออกมาให้กลายเป็นเหมือนพิมพ์เขียวส่วนตัวสำหรับการดื่มน้ำที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้เลย